ขอโทษที่จะบอกมายืนราเรียงอะไรรำทำเพลงให้ได้สบายดี มาจะตายใจแค่พอทีสายที่พาเทียได้เคลื่อนเวกตา โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา เอ๊ะเอ๊ะ ทีมงานนักมวยส่งเสียงดังๆเลยจ้า บัดนี้อย่าแลมแกเล่า ผมยาวเสียขาวเงาจัง หมดเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาอยู่กันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเซลเวลสาใจราชายุทั่วไปพัทยาพัดโพ ขอดูหนึ่งสเต็ปด้านหน้าเวทีหน่อยจ้า เอ๊ะเอ๊ะ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาอยู่กันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเซลเอวสาใจราชยุทั่วไปพัทยาพัดโพ เสียงว่ามือสวดสวดค่ะ Thank you
ไม่หยังก็
เอากะ thank you กับขอบคุณค่ะ
Thank you thank you
แม่นบ่จ้า
จอหูพร้อมแล้วก็ย่องพร้อมนำ
โอ้ยน้อง บุรีรัมย์จ้า
จ้า
ส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า เสียงบ่ดังบ่ถือเลขไหนจ้า
ที่แม่ทั้งหลังห้องแห้งๆเด้อ
โอ้ยเนาะจะสะออนเด้
โอ้ยเตรียมสังกะสีอาญะ
คือหลายแท้มาหลายแท้มาหลายแท้
พี่น้อง
มาหยังเนาะมาเบิ่งหมอลำหรือมาหาเลข
โอ้ย ว้ายมันได้หยังกะเสียวอันนั่นละ
เอา ถามเนาะ
ที่ได้ตัวใดล่ะบัดนี้
โอ้ยเพราะ
ฮะ
ตัวใด
ได้ตัวใด
คอยบอกกันเฮาสองคนอย่าปาก
อย่าบ้า
สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทางบุรีรัมย์เด้อจ้าอีหลาน้องอิงเพชรบ้านแพงจ้าจำลาได้บ่เนาะ อุ้ย FC น้องอิงส่งเสียงดังๆเลยจ้า อาโธ คือหลายแท้
มาเหมือนจะแมนเหมือนเลย
แม่บ่แม่นมาเบิดจังหวัดอยู่บ่
ว้ายมาแต่พูดไรมาแต่โน้นดินแดงตาพญาพุ่นขึ้นมาทางพี่
โอ้ยเนาะแต่สะออนนี่มีแต่ผู้ตาหักตาแพงเนาะจ้ะคุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าเวทีกะพากันนั่งเบิ่งว่าซั่น
จ้ะ
ด้านหน้าเวทีกะบังอยู่คุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แม่ด้านหน้าเวทีเพิ่นเฮ็ดจังซี่ <laughs> โอ้ยบ่หยอกกันเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะมาฮอดมื้อนี้ก็เห็นพ่อพ่อแม่ FC มีความสุขอีหลาก็มีความสุขแล้วจ้า ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
ส่งมอบความสุขกันต่อครับ
ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงนะจ้าเพลงนี้ผู้ใดบ่ฮู้จักอีหลานี่สิบ่ฮู้เลยเด้อว่าอีหลาชื่ออีหยังอะ
กับงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอนะครับกับงานเพลงนี้ ความฝันมหาฮา
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ เด็กตา ดำๆเกิดวุฒิม.3 จบกศน ภาพจำถึงหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บทุนม.3ยังนำเสียงใจสู้ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ตักทุนเก็บผ้าเก็บหนี้ ขอเพียงได้ ในลมพร้อมกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน มาตอบอยู่หลัง ห้าง ให้หันฟ้าบันดาลพากันเหมารถมา ค ไม่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ต้องยืนงงว่าหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ลองไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือดัง คำสาปเอาพี่น้องได้เด้อจ้า บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา ขอบพระคุณพ่อแม่ FC หลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณเด้อจ้าที่สูงมานำอีหลาและกา ยอมรับในตัวตนของหลาฮักหลาทุกอย่างสนับสนุนอีหลาทุกอย่างอีหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า อยู่เป็นกำลังใจให้อีหลาตลอดเด้อจ้าเด้อ คุณแม่จ้าจับได้เด้อแม่จ้าอย่าดึงเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาตอกอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า งานหาฝันเมารถมาส่ง ไม่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ลองไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือดัง คำสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC นำเขา กาบเมืองพังผู้ฟ้า ใส่เสื้อลาย ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ